ที่ใส่ปุ๋ยอะเนาะ ว่ามันใส่ปุ๋ยเร่งอีก มันไปนั่งขี้โม้อีก เอาไว้ เราบ่ได้เฮ็ดหยังเช้าแลงเช้าแลงอยู่หั่นเลย ก้นอยู่หั่น ควนอยู่หั่น เอาไปมาหามันกินไปนั่นก็ได้
อย่าว่าลาวเด้อ ว่าลาวปลูกเดือนสองเดือนลาวบ่ออก ว่าลาวปลูกหมากถั่ว เพราะว่างามงาม แม่เจียว หมากถั่วเจ้าคืองามแท้ พี่น้อง
โอ้ย เมื่อยก้นปูนก็ดินน่ะ ปวดแขน
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง
ปลูกอยู่ อยากปลูก ความอยากปลูก
บ่เฮ้ย ตัวที่มึงปลูกงามคือบักถั่ว
เออ หมากถั่วนะยอมรับว่าปาก
เพิ่นท้อแล้วพี่น้อง เพิ่นว่า
แนวเตงที่ปลูกหมากดกนะคือหมากถั่ว แล้วก็กับอันหมากอื้อ เป็นดกอันนี้นะ
อย่างอื่นเด้ซะ
ปลูกหมากหุ่งก็เป็นหมากเดียวคนโลก หมากแตงก็บ่เป็น เพราะเป็นมะง่องมะแงงเจ้าค่ะ
สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง จักเดือนพี่แม่เสี่ยว ผักบุ้งเจ้านี่ นี่พี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวข้าว เบิ่งของหมวดปลูกนำหลังอะ
เกี่ยวข้าวน่ะลงผักหอม ผักหอมป้อม แล้วก็หลังจากหั่นเนาะประมาณสองสาม โอ๊ย เป็นประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มาลงอันนี้
ที่เดือนหนึ่งนะบ่ได้กินนะ บ่ได้มีผลได้ละ
บ่มีจักหน่อจักแหนงค่ะ อันนี้กะถุงที่เขาเหลือน่ะ เหลือถุงหิ้วหนึ่งเฮ้ย
เออ เออ
เอามาหว่านโพะใส่นั่น เออ อย่าให้มันหนา
ๆ กูว่ามันเป็นน้ำนานนี่ นานอื่นมันคือออก
มันออกบางนั้นมันผสมกับเม็ดที่กูหว่านเลย
เจ้าเบิ่งนานข้างหลังเจ้านั่น
กูเด้สิตาย อีนี่กูไปแก้ขี้ฝุ่นนำยู่มา
มันเป็นย้อนมึงขุดนานกลางคืนกูว่า
ดึกดื่นกะมางมเห็ดงมซาวอยู่
นั่นแหละ มันบ่เห็นหุ่งทางออก มันบ่ออก
ตามบอก
พี่น้อง
ในบัตรของเอ้ย เอื้อนะ เป็นพุ่มเป็นพาย บัตรโตผัดแคดแรกขึ้นมาอยู่
มันบ่ทันใหญ่เฮ้ยนะ
มันบ่ทันละใหญ่นี่ มันก็งามอยู่
เบิ่งมันออกดอกแล้ว
มันคือเครือใหญ่อยู่บ่
ใหญ่
เออ แนวเดียวกันกับเอื้อ
มะเขือเครือใหญ่พี่น้อง
ทำมาแลงมากับเพิ่นพากะหดสวนไว้
บ่แม่นว่าบ่ถนอมบ่บัวระบาดมันนะคะ เบิ่งแน่ เห็ดคงเห็ดข้างให้พร้อม พุ่นกับขี้หมูขี้งัวน่ะใส่บ่ามือ
มันอยากได้ขี้มือบ่จัก
เออ คันว่าบ่ใส่พุ่นใส่ปุ๋ยยังว่า เม็ดปุ๋ยยังกรอกแค่แหล่อยู่นี่นะ
เจ้าปลูกจังใดเจ้าคือบ่งามคือหมู่
จ้ะ
เบิ่งบัดของหมู่อะพี่น้อง เบิ่งแน่เขาปลูกนำหลังเพิ่นน่ะสองสามมื้อ เขียวขึ้นพู้น บักงามๆ มันพี่น้อง บัก
ต้นหมากอื้อน้องเมยปลูกเสียบใส่น่ะเป็นมันเลยเด้น่ะ
อันนี้คือหยังซะ นี่แหละ
ดอกไม้
อันนี้คือดอกไม้พี่น้อง ดอกดาวเรืองดาวเรืองเพิ่น
อันว่านั่น ใบกะเพรากับโหระพานี่แปดเทื่อว่านนะ บ่มีตัวเกิด
<laughs>
เมื่อย
เมื่อย
จะปลูกกับ
ต่อ
มันบ่นี่มันก็เมื่อย
ท้อละบ่ <laughs> ปี๊ด สมาโพดพะโลพะง่ายแท้ผักบุ้งฮะ ความมันหนาพี่น้อง เนี่ย ความมันหนา ตัดออกไปกินตามตรงกลางมันพี่น้อง เห็นผักชีแล้วก็คือเห็นเนาะ อ่อม
อ่อมไก่
แม่น อ่อมไก่ข่อยมักมากเด้ แม่เสี่ยวข่อยก็มักคือกันอ่อมไก่
ไม่ผักขม
ผักขมมันก็ขึ้นหลายๆเด้อพี่น้อง ผักขมมันบ่ได้หว่านใด มันขึ้นเองพี่น้อง แม่น มันขึ้นเองแหม มันขึ้นแบบ มันมีเชื้อมีแนวหั้นนะ มีในมันแบบมันหล่นไว้เองพี่น้อง มันก็ขึ้นเอง น้องเมยอันเสียบไว้ซื่อๆ หมากอืออะพี่น้องพุ้น เกิดขึ้นงามเบิดล่ะ บัดเพิ่นน่ะตั้งใจปลูกหาบ่ขึ้นเพิ่นว่า
ดอกมันหล่นแล้วมันเกิด
มันมาตามขี้งัวนั่นแหละเฮ้ยเอ้ย สิเว้ากันก็ได้
งามงามพี่น้อง ผักเพิ่น ส่วนทางพุ้นก็เป็นของสวรรค์พี่น้อง อันนี้ของดีพี่น้อง พี่น้องอยากได้อยู่บ่ ถ้าอยากได้ก็ซื้อนำแม่เสี่ยวมาลาเด้อ นี่พี่น้อง ของแซ่บ เวลาเฮาต้มเป็ดต้มไก่นะพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินละแซ่บ หัวเบิดมื้อก็หัวได้พี่น้อง กินแล้วมีความสุข ของเจ้าบ่ ของแม่เสี่ยวมาลา
อย่าใส่หลายปุ๋ยนะ มันสิงามโพด
มันสิงามโพด
เอาว่าพ่อใหญ่สร้างน่ะเร่งแต่ปุ๋ย
นี่พี่น้อง
ขี้งัว
สะออนเด้
ทั้งขี้งัวว่าหมูขาดแต่ขี้คนมันไก่
งามเนาะ งามแท้งามว่า มันขึ้น ย่างไปเบิ่งเฮ้ย หมากกะโพด ส่วนทางพี้กะ ส่วนทางพี้กับหมากอึพี่น้อง ป๊า ขึ้นงามอีหลี หมากหยัง อ๋อ ถ้าเป็นทางเมืองนอกเขาสิเอิ้นว่า อิหยังวะ
อ๋อ แล้วก็
บ่แม่น อิหยังว่ามิทู มิอิหยังนี่แหละ ประมาณนี่แหละเขาเอิ้นนั่น
โอ้ย
ข่อยลืมชื่อมันน่ะนะ ข่อยคิดได้อยู่แต่ว่าข่อยเว้าบ่เป็น <laughs> นี่พี่น้องงามงาม แม่นนั่นแหละ อ่ะ แบบว่าแต่ละที่มันเรียกกัน ไปทางพี้แฮงหลายพี่น้อง โออิชิ ส่วนนี้ก็สิเป็นผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้ง โดย ส่วนอันนี้ก็ผักเสี้ยนพี่น้อง ผักเสี้ยนมีครบเบิดของกินของอยากพี่น้อง หมากถั่วหมากแตงพุ้นพี่น้อง ใครอยากได้อีหยังมาชมสวนนี่พี่น้อง มีทุกอย่าง เฮาก็มาชมพี่น้อง เฮาก็ได้เฮือนได้ซานพุ้นแหละอะ จังสิเฮ็ด ตอนนี้ยังบ่มีเฮือนมีซาน บ่มีฮั้วบ่มีสวนพี่น้องเอ๋ย รอได้เฮือนได้ซานได้ฮั้วได้สวนจังสิเฮ็ด อย่าสิไปเว้าเพิ่นสิฮู้ <laughs> ป๊า ทางนี้ เอาไหมเฮ้ย ไปใส่น้ำข้าวปุ้นมื้ออื่น
ผู้กินข้าวปุ้นไปสิเมามาแล้วแท้ๆเลยนะนี่
แม่เสี่ยว เอาไปใส่น้ำข้าวปุ้นมื้ออื่น
ก็มี บ่ได้อึด
โอ้ยใส่น้ำข้าวปุ้น
ตัวแห้งมันน่ะก็มี
ตัวแห้งก็มี
มีพี่น้อง
เออ
เออ
อย่าลืมเด้อ เหล้าเด้อ
เหล้าเด้อ เหล้าเด้อ เหล้า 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 เหล้า
มื้อฮือวันที่ 7 ก็เบิ่งหมอลำเลย
หมอลำน่ะคณะใดนะเจ๊
ข่อยน่ะบ่จัก
ผู้ใดใจมักหมอลำก็ฮอดแจ้ สอดแจ้งโลด ไป ไป
กินข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นหลาย
แม่น
โอ้ย จะได้ไปกินข้าวปุ้นแล้วจ้ะ
แม่น ไปเด้อ เหล้าเด้อ ทุกคนเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อเจ้า
บ่ได้คั่วชั่วไอ้ขี้ดินมันหั่นเด้อเฮ้ย มันแน่นเฮ้ย
ไปเบิ่งหมากถั่วดินเจ้าแม่เสี่ยวไป ไปอัปเดตหมากถั่วดินแม่เสี่ยวกันพี่น้อง ก่อนสิไปอัปเดตถั่วดินก็ไปเบิ่งหมากถั่วแม่เสี่ยวข่อยก่อนพี่น้อง
โอ้ย แน่นท้องเลย ตัวให้ใหญ่น่ะสิใส่อีหยัง
ดอกไม้ อ๋อ เพิ่นแล้ว เขาเจ้าปลูกแล้ว
อ๋อ
เพิ่นสิลงดอกไม้
ดาวเรืองดาวโรย
ดาวโรย
ตอนทำนาก็คือดาวเรืองของคนเมือง
หมากอิหยังวะ หมากบวบเจ้าบ่ทันหว่านบ่แม่เสี่ยว
ได้ฟังเสียงหน่อย
ขึ้นงามงามพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยพุ่น หมากถั่วเพิ่นปลูกนะ บาดอย่างอื่นผัดบ่อยากขึ้นเพิ่นว่า หมากแตงโม ส่วนหม่องหมากแตงโมพี่น้อง ใส่ขึ้นอยู่ โอ้ย แม่เสี่ยว สมาบ่สมกับแบกขี้หมู แบกขี้หมูลงทุนซื้อขี้หมูพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย แม่เสี่ยว สิเป็นตาอยู่บ่จังซี่ แต่แม่นบ่คือ
คือปลูกแบบแนวใดซะ บ่ได้เฮ็ดเป็นแถวบ่
เบิ่งหัวกูมันหยุ่งอยู่ว่ะ
อีดพี่น้อง หมากถั่วดินแม่เสี่ยวมาลาข่อย ไฮ่เนี่ยก็คือจะว่าพอเบิ่งอยู่ นั่นแม่เสี่ยวข่อยว่า ข่อยว่าไฮ่นี่ล่ะพอเบิ่ง
มันหม่องมันแตกง่ายขึ้นมา
หม่องนี่คือพอเบิ่งอยู่อะ ส่วนไฮ่นี่ติบ่มีเลยพี่น้องนี่ บ่มีเลยไฮ่นี่ มาย่ำมาแย่ม แล้วก็ไฮ่ทางพุ่นพี่น้อง ทางพุ่นก็กำลังปลูก เพิ่นปลูกใหม่
อ๋อ ไก่ออกแล้วล่ะ
ไก่ออกทางใด ถูก ไก่เข้าคอก
มันคือออกได้
มันคือออกได้ ปลูกแล้วเบิดแล้วอันใหม่อะกะ
ของพ่อใหญ่เลิศได้ละปลูกแล้วค่ะ ปลูก ปลูก พ่อใหญ่เลิศก็เท่าไรให้
เท่าไรให้พี่น้อง ของหมู่หั่นงาม หมู่ปลูกนะ หมู่เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวเด้ล่ะ ส่วนของเพิ่นน่ะแม่เสี่ยวมาลาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นแถวคือหมู่เด้ล่ะ แตกแล้วออกไวๆ ได้พี่น้อง แตกออกเบิดแล้ว ลาวปลูก ลาวปลูกมื้อ
แม่นบ่ได้ แม่นบ่ เอาไว้ตัวนี้ เอามึงนะ เอาเลย ออกฮากไหนมันกำลังแตก
เพิ่นโลดบ่ได้เฮ็ดเป็นทุ่งเป็นแถว แม่เสี่ยวเพิ่นซักแล้วก็ใส่ ใส่ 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 ใส่โลด
แล้วโรยขี้หมูแบบนี้ก็บ่เปลืองเลยนะ เพิ่นน่ะพาเทใส่เป็นชอบชอบ
ไอเดียเราดีเลย พ่อใหญ่เลิศ
จมแล้วว่าอิหยังก็ กูอยากสู้เฮ็ดคือกู ลืมบอกแล้ว
มารอลุ้นไฮ่อันใหม่ที่เพิ่นปลูกพี่น้อง ของแม่เสี่ยวมาลาเพิ่นปลูกใหม่ เพิ่นซื้อในมันมามื้อวานแต่วัดโพนเนาะ แต่ธาตุโพน เพิ่นปลูก จักไฮ่แม่เสี่ยว อันนี้เพิ่นปลูกใหม่เนาะ ส่วนอันนี้คือหมากน้ำเต้า เฮ้ย เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง บ่อึดของกินของอยาก
จักแล้ว มาถาม มาถามผมบ่ได้ปลูก ใส่ชอบ แนวกันมอดกันแมงกันทุกอย่าง
แบบว่าความเฮ็ด เฮ็ดดีฮะพี่น้อง เฮ็ดดีอะ ใส่แบบกันทุกสิ่งทุกอย่างกันนะ บัดสุดท้ายแล้วมันบ่ออก มันบ่ออกซ้ำพี่น้อง ของเสี่ยวมาละ ส่วนทางพู้นก็สิเป็นเผือกของสาวลอยพี่น้อง เดี๋ยวไปดูเผือกก่อน ไปดูเผือกสาวลอยก่อน คือเผือกสาวลอยพี่น้อง เอาใส่เผือกกับผักบุ้ง อ๋อ ผักบุ้งนี่คือผักบุ้งของแม่เสี่ยวเอามามื้อวานนี่บ่ แม่นบ่นี่ เผือกเราก็งามๆนะ มันถึงขึ้น เผือกมันปลูกง่ายอยู่แล้วเนาะ เผือก งามงามพี่น้อง ป๊าด นี่พี่น้อง มันออกดอกออกหมากเพิ่นละพุ้น ดกดกพี่น้อง หมาก เขาเอิ้นหมากหยังพี่น้อง ข้อยจำชื่อ ข้อยบ่จื่อชื่อมันนะพี่น้อง นี่เฮ้ย มันออกหลายๆ เฮ้ย เออ นี่ออกแล้วเบิ่งเนี่ย ทั้งหมากทั้งดอกมันพุ้น ดกดก ส่วนกับหมากถั่ว มันหลุดออกจากคอกพี่น้อง ไก่ มันออกมากินหมากหมู มันบ่เข้า เอาตัวนี้คือบ่เข้า <laughs> มันคือแหแหละเนาะ แต่ก่อนคือจัง แต่ก่อนหูหู จับไหมเฮ้ย ตัวใหญ่เนาะ นี่ตัวใหญ่เลยตัวนั้นน่ะ
กินแต่หัวอาหารกะเบื่อบ่
โอ้ย มันบ่ได้บ่อยากแต่หัวอาหาร
มันบ่อยากเข้า มันบ่อยากเข้า
บิดลงน้ำแล้ว
พี่น้องต้นน้อยๆ เบิ่งหมาก ยังบ่ยอมปิดเนาะ รอให้มันหล่นบ่ ว้า หวานน่ะเนี่ยนี่พี่น้อง หวานหวานนะนี่ โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง
จ้า มาเลาะตลาดแล้วกันนะ
แม่น มาเลาะตลาดแล้วก็แม่เสี่ยวอัมราชวนมานั่งแบบชิลๆ พี่น้อง
อย่าลืมเด้อ ไปบุญเด้อ
โดย ไปเด้อ มื้ออื่นเด้อ
วันที่ 7
มื้ออื่นเฮ็ดแหนมข้าวปุ้น วันที่ 7 บุญบ้าน เล่าเลยพี่น้อง
เล่าเด้อยายรวย
จะคือเฮ็ดกล่องบุญ
คือไปกินข้าวปุ้นเด้อ เอา บ้านเพิ่นน่ะเล่าเด้อเฮ้ย บ่ได้เฮ็ดเล่า คันบ่เล่าแล้วก็บ่ได้ไปได้
ถือเงินไปพร้อมนะคะ เขามีขันค่ะ
แม่น ถ้าบ่มีขันบ่ให้กินเด้อ อย่าไป <laughs> โอเคพี่น้อง ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม
บ่ได้ทานคือเขาเจ้า
มี
เบิ่งหมอลำ